อย่าเพิ่งตกใจว่าเข้ามาผิดช่องหรือเปล่านะครับ เพราะว่าคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับไอเทมหนึ่งที่เป็นที่นิยมในหมู่ของชาว Run Club กันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็จะพาทุกท่านมารับชมนะครับ แล้วก็รีวิว ไอเทมหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ยอดนิยมนะครับในหมู่ของ Run Club ในปัจจุบันเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าปกติก็ไม่ค่อยได้แต่งตัวแบบนี้เนาะมา ในแนว Run Club นะครับอ๋อเป็นไงหมวกอันนี้เป็นของ Lululemon นะครับ ส่วนแว่นก็ต้อง Oakley Eye Jacket นะ เดี๋ยวขอถอดแว่นก่อนแล้วกันนะ เพราะว่า ไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์แล้วก็ ไม่เห็นอะไรเลยเนาะกลับมาเป็นกูก่อน โอเค ถอดหมวกด้วยโอเค คลิปนี้ก็จะมารีวิวถุงเท้าครับ เป็นถุงเท้าแบรนด์ UVU นั่นเองนะครับ เป็นแบรนด์จากอังกฤษ ซึ่ง เพื่อนๆที่ติดตามในวงการวิ่งนะครับ ทุกวันนี้ผมว่ากระแสของ Run Club เนี่ยมาแรงมากๆนะครับ แล้วก็แบรนด์ UVU เนี่ยก็เป็นหนึ่งในแบรนด์ยอดนิยมนะครับจากประเทศอังกฤษนะที่ได้รับความนิยมด้วยนะในหมู่ของชาว Run Club หรือว่านักวิ่งทั่วๆไปด้วยนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมจัดมาแล้วก็เอามาลองเล่าให้ฟังนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับถุงเท้ารุ่นอื่นๆ หรือว่ายี่ห้ออื่นๆที่ผมชอบนะปัจจุบันเนี่ยว่า จะเป็นยังไงบ้างเนาะเอาละมาดูกันนะครับ คู่นี้ก็เรียกได้ว่า pre มาเนาะราคาก่อนบอกก่อนราคา pre อยู่ที่ประมาณ 790 890 พูดง่ายๆว่าไม่เกินพันเนาะ700-800 ประมาณเนี้ย700-800-900 ประมาณนี้แล้วกันก็แล้วแต่ร้านที่รับ pre นะครับ ส่วนเว็บไซต์ Official อย่างเป็นทางการ ไม่ได้ดูมาเดี๋ยวขึ้นให้ดูแล้วกันเนาะก็จะเป็น UVU นะครับแบรนด์จากประเทศอังกฤษนะครับ ก็ เห็นเขาบอกว่าเพิ่งก่อตั้งเมื่อปี 2017 เองอะ่ะก็ประมาณกี่ปีเองวะ 7-8 ปีเองเนาะอ่ะมาในถุงแบบนี้นะครับ ก็ฉีกเลย มาฉีกไปพร้อมๆกันนะ ฉีกถุงให้ดูสดๆนะครับ แกะดูขอสัมผัสก่อนนะ ขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะ โอเค เอาละนี่ก็จะเป็น โหใหญ่เหมือนกันว่ะ จะใส่ได้ไหมเนี่ย นี่จะเป็นถุงเท้า UVU Running นะครับ จะมี 2 รุ่น อันนี้เป็นตัว Running นะครับ แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็น Training นะครับ Training เขาเหมือนจะมีลายๆตรงเนี้ยอ่ะ เอา feeling ก่อน feeling สัมผัสก่อนนะครับ บาง ตอนแรกผมคิดว่าหนาแน่ๆนะ ปรากฏว่าบางเว้ย บางนะครับ ด้านล่างเขียนว่า Grateful Pursuit of a Superior Self นี่ นะ ด้านล่างมีตรงนี้ ด้านล่างจะเป็นแบบยางยืดนะครับเป็นแบบยืดๆชัดเจนนะครับ วัสดุที่เขาเขียนไว้นะ จะมี 91% เป็นโพลิไมร์นะครับ แล้วก็ 9% เป็นอิลาสเทน อิลาสเทนก็ตัวยางยืดนี่แหละอ่ะไปดูกันเนาะ วัสดุดูดีนะวัสดุดูดีกว่าที่คิด แล้วก็บางกว่าที่คิด ตอนแรกคิดว่าหนาเว้ย เห็นเขาใส่กันผมคิดว่าหนานะ ไม่เลยบางนะ โดยที่ด้านล่างเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนยืดๆได้อย่างนี้นะครับ ส่วนวัสดุที่เนื้อด้านบนเนี่ยจะเป็นลายๆนุ่มๆกว่าเนาะ เป็นลายๆคล้ายๆแบบสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดอะ สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดเนาะเป็นลายๆสวยนะเป็นลายที่ ถึงบริเวณสักแถวแถวข้อเท้าเนี่ยครับบริเวณเนี้ยจะเป็นลายๆเดี๋ยวผม insert ภาพให้เห็นชัดๆนะ เป็นลายๆแล้วก็ตรงส้นเท้าก็จะมีตัวยืดที่เอาไว้ล็อกกระชับตัวข้อเท้าพอดีด้วยนะส่วนด้านบนก็จะมีระบุไซส์ครับ นี่ระบุไซส์คู่นี้เป็นไซส์ L XL นะครับซึ่งจะมี2ไซส์นะครับ S กับ M นะก็ S กับ M เนี่ยจะเป็นไซส์รองเท้า5ถึง8 UK นะครับไซส์ UK นะต้องดูดีๆเพราะว่าอันนี้ถุงเท้าจากอังกฤษนะครับ5ถึง8 UK แล้วก็ L กับ XL เนี่ยก็คือไซส์8 UK จนถึง11 UK ซึ่งตอนแรกได้ขึ้นมาผมตกใจนะแต่ว่าโดยส่วนตัวผมใส่รองเท้า 8.5 UK ไง 8.5 UK หรือว่าบางรุ่นก็ 9 UK บ้างนะครับก็เลยเลือก L กับ XL มาแต่ใหญ่และยาวมากยาวอ่ะเป็นถุงเท้าที่ค่อนข้างยาวนะวัสดุบาง บางแบบเซอร์ไพรส์ตอนแรกผมยังไม่ได้แกะดูไงได้มาก็เลยเอามาหยิบหยิบดูก่อนนะครับปรากฏว่าบางเว้ย เทียบกับถุงเท้าตอนนี้ที่ผมชอบนะก็คืออย่าง247อันนี้คือสีขาวนะแต่อันนี้เป็น247สีขาวที่แบบ off-white อ่ะตอนนี้คือ เปลี่ยนสีไปแล้วอ่ะใครเอาไปซักรวมกับอะไรหรือเปล่าวะ <laughs> หมองไปแล้วนะครับแล้วก็รวมไปถึง stance นะครับ stance เนี่ยผมก็ชอบนะแต่ว่า คิดว่าหนานุ่มกำลังดีแต่พอมาเจอ UVU เนี่ยคือเป็นความบางที่บางเลยอ่ะเป็นถุงเท้าที่บางถ้าใครชอบหนาๆนุ่มๆอาจจะไม่ถูกใจนะแต่ถ้าใครชอบบางผมว่าตอบโจทย์เลยนี่แล้วก็สังเกตว่าจุดเด่นของเขาก็คือนี่เลยยี่ห้อแบรนด์ตรงกลางนะครับ UVU UVU ชัดเจนนะครับเดี๋ยวไปลองใส่กันดูสักหน่อยแม้ว่าไซส์มันเป็นยังไงนะครับแล้วก็ feeling ความรู้สึกของการใช้งานเป็นยังไงนะกับเจ้า UVU เดี๋ยวไป on feet ลองใส่กันดูครับ เอาละครับตอนนี้ผมก็ลองใส่แล้วนะเดี๋ยวจะเอาไปลองใช้วิ่งด้วยเพราะเพิ่งได้มาวันนี้เนาะเอา feeling ใส่ก่อน feeling ใส่คือบางเป็นถุงเท้าที่บางแล้วก็รับประกันเรื่องการระบายอากาศได้ดีมากๆแน่นอนนะครับคือด้วยความที่ไซส์ LXL เนาะไซส์ LXL เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าผมว่าตรงเนี้ยผมรัด กระชับพอดีแล้วนะ มันเป็นความกระชับที่กำลังดีอ่ะไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นไซส์ SM เนี่ยจะรู้สึกว่าแน่นตรงนี้ไปหรือเปล่านะตรงนี้ผมคิดว่ามันรัดได้พอเหมาะแล้วนะแต่ว่าภายในเท้าอ่ะมีความรู้สึกว่าด้วยความที่มันบางบางแล้วก็แบบยืดหยุ่นได้มากอะครับมันเลยอาจจะขาดความกระชับนิดนึงในช่วงแบบช่วงปลายเท้านิ้วเท้าเนี่ยซึ่งถ้าใครชอบ feeling แบบที่มันบางๆ ระบายอากาศดีๆเนี่ยผมว่าโอเคนะแต่ผมอยากได้ความกระชับมากกว่านี้คิดว่าผมอาจจะต้องลองเลือก SM ดูนะแต่ก็ไม่รู้ว่าถ้าเลือก M แล้วตรงนี้มันจะรัดมากน้อยแค่ไหนนะแต่โอเค feeling ดีเลย เป็นถุงเท้าบางๆอีกรุ่นหนึ่งที่ผมโอเคเลยนะ ก่อนหน้านี้ที่ชอบนะครับที่บางๆเนี่ยก็จะมี Steigen นะครับ ซึ่ง Steigen ต้องบอกกันเลยบางเหมือนกัน แต่ Steigen เนี่ยผมรู้สึกว่าสัมผัสมันจะนุ่มกว่านี้ แต่ตัวนี้ก็คือจะเรียกได้ว่าบางบางแบบ ไม่ได้บางนุ่มอะครับ บางแบบระบายโปร่งๆนะครับ วัสดุจะเป็นอย่างนั้นนั่นเองนะ ส่วน feeling อื่นก็ หล่อก็ได้ เนี่ยตัวอักษรตัว U ตัว V ตัว U เนี่ยจบแล้วเนาะ ใส่แล้วเป็นไง ใส่แล้วดูแบบ ดู glamorous ไหมดู glam ไหม ก็เป็นถุงเท้าที่ดีคู่หนึ่งครับ แต่อย่างที่บอกครับว่ามันเหมาะกับคนที่ชอบความบางๆนะ ใครชอบความนุ่มๆหนาๆหน่อยนะครับ คือไม่ต้องหนามากคู่นี้มันบางจริงๆนะ ใครที่ชอบนุ่มๆหนาๆหน่อยก็อาจจะไม่ถูกใจสิ่งนี้นะครับ แต่ถ้าใครอยากเท่ก็ไปลองดูเนาะ เดี๋ยวยังไง มันมีรุ่น training ด้วยอ่ะ เดี๋ยวผมลองดูซิว่ารุ่น training เนี่ยวัสดุจะเป็นยังไงจะเหมือนกันกับแบบนี้หรือเปล่า แล้วเดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ แต่คู่นี้ผมคิดว่ามันก็พอดีอ่ะ ตรงเนี้ยมันกระชับเลยอ่ะ ตรงบริเวณข้อเท้าตรงแข้งเนี่ยมันกระชับเลยเพราะว่ามันมาครึ่งแข้งจริงๆครับ ครึ่งแข้งจริงๆนะครับ แต่ว่าในส่วนบริเวณเนี่ยเห็นไหมขอโทษนะครับ ขอโทษทุกคนนะ มันดูค่อนข้างยืดได้เยอะ มันไม่ค่อยกระชับแปลกๆนิดนึงนะครับ คือมันก็พอดีแหละ เพราะว่าไซส์มันเริ่มต้นที่ไซส์ 8 UK ก็เท้าผมแหละ แต่ว่าจริงๆแล้วคู่ LXL เนี่ยไซส์มันไปสุดที่เบอร์ 11 ไง เพราะนั้นมันก็เลยอาจจะดูแบบ หลวมไปนิดนึงนะ ถ้าใครชอบบางๆก็ใส่ไซส์นี้ได้นะครับ แต่ถ้าใครชอบกระชับหน่อยผมว่าใส่ SM ดีกว่า อ่ะ ประมาณนี้ก่อน ไปละ สรุปท้ายคลิปกันหน่อย และนั่นก็เป็นความรู้สึกของการทดลองสวมใส่เจ้าตัวถุงเท้า UVU Running นะครับ ก็บอกเลยว่า ต้องถ้าใครชอบความบางๆนะ ผมว่าอันนี้ตอบโจทย์เลย เหมาะกับบ้านเราเลย ผมยังงงเลยว่าเป็นถุงเท้าจากอังกฤษเนอะเมืองเย็นเมืองหนาวนะ แต่ว่าถุงเท้าวิ่งทำได้บางอย่างเงี้ยก็น่าสนใจนะครับ คือบางเลย บางชนิดที่ว่าบางแล้วไม่ลื่นอ่ะอย่างที่บอกไปนะครับ ตอนที่ลองใส่ก็ถือว่าน่าสนใจเลย แต่เรื่องไซส์นั่นแหละ คือผมคิดว่าควรจะถ้าสำหรับผมนะมันด้วยอาจจะด้วยความบางด้วยครับ ผมคิดว่าถ้าใครเท้าเท่าผมเนาะเท้าประมาณ 9 US เท้าจริงของผมเนี่ย26 เซนนะใส่รองเท้าส่วนใหญ่ก็คือ ไซส์เป็น 9 US 27 เซนนะครับแนะนำว่าใส่ไซส์ SM ก็น่าจะพอนะ อันนี้มันจะ oversize นิดนึงก็รู้สึกว่ามันยังขาดความกระชับไปหน่อยนะ แต่คิดว่าเดี๋ยวไปจัด SM มาลองดูอีกสักคู่ก็ได้นะครับ หรือว่าเดี๋ยวลองไปลองจัดตัวถุงเท้าที่เป็นรุ่น training ของเขาอะ training มันจะมีลายด้วยสวยใช่ถึงลายมันจะอยู่ข้างในแต่เราก็รู้สึกอยู่คนเดียวอะเนาะเอาล่ะนี่ก็จะเป็นรีวิวครับถุงเท้า UVU ใครชอบบางๆ แล้วก็อยากจะเท่นะครับเรียบๆหรูๆตัวอักษร UVU ตัวใหญ่ๆ อย่างนี้ก็ไปจัดกันได้ครับอ่ะ Official ก็ในเว็บไซต์นะครับหรือว่าลองดูตามร้าน pre ก็ได้นั่นเองนะครับนี่ก็ คลิปนี้มาสั้นๆแค่นี้แล้วกันครับ เพราะว่าได้ของใหม่มาก็อยากเอามาเล่าให้ฟังนั่นเองเนาะสำหรับคลิปนี้ก็หากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่ บางครั้งก็อาจจะดีบ้างหรือไม่ดีบ้างจาก Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบครับ สวัสดีครับ เทปะล่ะ